สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบีบีวันแมนโชว์นะครับวันนี้นะครับผมมาเห็นหนึ่งอาชีพหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่แบบว่า ปิ้งย่างครับ นั่นคือปลาหมึกแห้ง นะครับแล้วก็ <laughs> signature เลยครับ <laughs> สวัสดีครับนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแข็งแรงครับ
นี่ โอ้โหร้านน้าสวยมากเลยนะครับ
ครับ
น้าขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ผมขาย6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
ถึงเที่ยงคืนเลยนะครับที่นี่ขายที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ ส่วนมากกอจานพันหินคุณผล แล้วก็ถนนบางนาครับ
อ๋อ
ก็กลับบ้านก็ประมาณ ตี 1ตี 2
ครับผม
แล้วขายดีครับ เพราะมันหมึกสะอาดด้วยครับ
นี่ หมึกนะสะอาดจริงนะ
ครับ
สะอาดสวยงามด้วยนะอันนี้ยังจัดร้านยังขึ้นไม่หมดเนาะ
ครับจะเก็บไม่หมดที
นี่นะครับ หมึกย่างครับ
ครับ
สวยงามครับ น้าก็อารมณ์ดีด้วยนะ <laughs> โอ้โห หนึ่งในตองอู นะครับ <laughs> ไอ้ย่า นะครับที่นี่จังหวัดภูเก็ตนะครับท่านใดที่มาภูเก็ตแล้วนะครับต้องลองมา
แต่คาน
<laughs> ร้องเพลงด้วย ขายดีไหมครับนะทุกวัน
ขายดีครับวันนี้
ครับ
ขายดีมากเลยครับ
เดี๋ยวจะอุดหนุนนะเอาสัก3 ตัวร้อยได้มาเลือกมา3ตัวร้อย
ครับ ครับ
เดี๋ยววิธีการ
ครับเป็น3 ตัวร้อยครับเอาไปสวยให้ครับอร่อยครับ
แบบ ครับนี่
ใหม่เอี่ยมเลยครับ
3ตัวร้อยหมึกสะอาดมาก
ครับ อร่อยมากเลยครับ
เอาเต้นให้ผมดูอีกหน่อย ไปที่ไหนนี่นะก็จะเต้นประมาณนี้ไหม
ครับแต่มากที่ไหนต้นที่นั่นเลย
อารมณ์ดีนะนะ
ครับ
นี่อารมณ์ดีครับ
กำลังมีพวงมาลัยด้วยมีแว่นด้วยใส่เกงขายาวด้วย ตอนนี้ยังไม่พร้อมนี่
ครับ
เพิ่งออกมาขายด้วย
นี่ร้านน้าก็น่ารักสวยอยู่แล้วนะครับนี่ตกแต่งเองเลยใช่ไหมครับ
เองหมดเลยครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับทำไมแต่งสวย
ชอบดอกไม้ด้วย
อ๋อชอบดอกไม้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
จ้า
ปลาหมึกไหม
ข้างล่าง
<laughs> โอ้โห มีร้องเพลงมีเต้นด้วยครับสุดยอด
ตาแต่คาน
ร้านหมึกย่างครับ นี่นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ นายย้ำอีกทีนะที่ไหนบ้างนะครับที่ไปจอด
ส่วนมากกอจานครับ
ครับ
กอจานแล้วก็กอจานเสร็จแล้วก็ สะพานหินคุณผล
สะพานหินด้วย
แล้วก็ ถนนพังงาครับที่นักท่องเที่ยวเยอะพังงาถนนพังงาครับ
ครับน้าขายมานานหรือยังครับ
ผมมาขายได้ 20 วันได้มั้ง
โอ
แต่ลูก้ค้าเยอะ
ครับ
ครับช่วยอุดหนุนเยอะ
นี่เพิ่ง 20 วันนะ
ครับ
นี่แต่ก่อนเคยขายมาก่อนไหมครับ
สมัยก่อนหนุ่มๆขายแล้วเลิกไปตั้ง30-40 ปีแล้ว
โอ้โหสมัย
สมัยอายุ14-15 ปีขายแล้วเลิกไปนานแล้วครับ
ครับ
เพิ่งมาขายตอนอายุ71 ปีครับ
โอ้โหอันนี้ 71แล้วเหรอครับนะ
ที่ตอน ครับ
โอ้โหร่าเริงแจ่มใสเลย
หัวใจก็ผ่าแล้ว
โอ้โห
ใส่เรื่องก็ผ่าแล้ว ตาสองครั้งจะทำแล้ว
โอ้โหแสดงว่ามี วิชาอยู่แล้ว
ไม่อาศัยบุญช่วย
กับ เออ
เพราะว่าผม ทำบุญตักบาตรทุกวันให้พระ
อ๋อ
บางทีก็พระก็เอาที่ในบาตรให้ผม
ครับ
นี่ก็เป็นยาชนิดหนึ่งของพระนะ
นี่นะครับ
กินของพระ
เออ
<laughs> เป็นคนบาตรอะไรนี้ครับ
เออ สายมูด้วยไหมนะ
ฮะ
สายมูด้วยใช่ปะ
ครับ
เออ นี่ครับย่างไปเต้นไปครับ
ก็ ถ้าวันพระก็ผม อยู่วัดนาคาไปช่วยอาจารย์อะไรเนี้ย
อ๋อ
ช่วยดูทูปดูเทียนหน้าพระวัดนาคาครับประจำเลยวันพระ
ครับผม
เวลาเช้าเช้าก็ ใส่บาตรไปหลังศาลเจอผมได้เลยครับ
ครับ
ครับท่านอาจารย์บิณฑบาต
หน้าพงหน้าผับก็ไปจอดไหมนะ
จอดบ้างครับแต่บางที่แต่ว่า
สวยสวย นี่ครับ
ครับ
ก็จะเต้นไปด้วยนะครับย่างหมึกไปด้วยน่ารักดี <laughs> 71 ปีแล้วครับ <laughs> นี่หมึกนะสวยงาม นะครับท่านใดที่สนใจที่อยากไปเป็นอาชีพหลักนะครับนี่ก็ได้เลยนะครับ นี่อันนี้ตัวใหญ่ๆหน่อยก็3 ตัว 200 บาทนะครับ
ครับ
ไซส์นี้เลย
ที่ยา
<laughs> ร้องเพลงด้วยครับ
เก่าเทคานเก่าเทคาน
<laughs> สุดยอดครับ นี่ครับหมึกนี่นะยังไม่เอาขึ้นหมดนะครับ
ครับ
นี่ครับ สะอาดครับร้านนะ ครับ ดูเปิดเพลงครับสุดยอดครับ <laughs> โอเคนะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ นะครับเจอน้าที่ไหนที่ไหนนะครับก็แวะน้าได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวน้าจะเต้นน่ารักน่ารักด้วัยนะครับขอบคุณน้าด้วยนะครับ
มากคร บ ทุกคนเลยครับ
ครับขอให้กิจการรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับครับผมช่อง
ครับ
บีบีวันแมนโชว์ครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับโชคดีครัับทุกคนเลยครับ
สวัสดีคร บ
ขอบคุณมากครับ